เย็นนี้เรากลับมาจากเที่ยวเราจะกินอะไรกันดีเย็นนี้
ตกปลาไหม
ตกปลา
เนี่ยของเนี้ย
ก็ตกมาเป็นชาติแล้ว
แต่ไม่มีแล้ว
ตอนก้อนน่ะ ตอนก้อนน่ะมี แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่ามันทำเคลื่อนแล้วก็น้ำไม่เหมือนเดิมแล้ว ตก10 ปีก็ไม่ได้สักตัว เอาจริง
จริงเหรอ
เรื่องจริง
เดี๋ยวลองดูสักวัน
กินปลามาแล้วระหว่างทางอยากกินอะไรแปลกๆมั่ง
กินอะไรแปลกเหรอ
แบบที่กรุงเทพไม่มีไม่ค่อยมีอ่ะ
ก็ ต้องกินสัตว์น้ำไหม ถ้าในคลองก็ต้องกินสัตว์น้ำไหมอ๋อที่เราไปตรงนู้นที่เราพายไปมันมีเอาเขาเลี้ยงกบกระชัง แต่เลี้ยงในน้ำไม่ได้จะเป็นกระชังที่เราไปขอซื้อก็สักสองตัวมายำกินกันไหม เอาปะเด็ดไหมอย่างนี้โอเคไหม
อยากกิน
อ่ะจัดไปเราไปพายเรือไปซื้อมาเลยนี่เรือเลย เตรียมเรือ ไปที่ ว่ายน้ำเป็นก็ใส่ชูชีพไป เอาเรือลง แบมมากลางพึ่งอยู่หน้า เตรียมตังค์มา200เนี่ยพอเปล่าไม่รู้ สองตัวพอ เพื่อนผมก็ไม่รู้ไงว่าเขาจะขายหรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็ลองไปดูกันว่าถ้าเขาขายก็อะไรฮะ ใครก็ได้ เออ
ใครว่ายน้ำเป็นก็ว่ายน้ำไปดิใครว่ายน้ำไม่เป็นใครว่ายน้ำเป็น
ใครไม่น้ำเป็นใส่ชูชีพ
ว่ายน้ำตามไปใครว่ายน้ำเป็นเอาว่ายน้ำตามไป
มาสิวะ เดี๋ยวผ้าแห้งนี่เอาผ้าแห้งให้พี่ทีผ้าแห้ง
นี่เอาผ้าแบบนี้นะ
ผ้าติดรถก็ได้อะไรก็ได้ มาขึ้น ไปมา หมดเลย เราจะไปเอากบมากินหรือว่าเราจะตกน้ำกันครับเพื่อนๆ มาเจ๊ก่อน
ไม่ค่อยเตรียมพร้อมเลยว่ายน้ำไม่เป็น
เจ้าของทำไมล่ะไม่รู้ก็ต้องไปลุ้นเอาอะ
แม่ไปด้วยไหม
แม่ว่ายน้ำตามไป
เรือเต็มว่ายน้ำตามนะแม่
พี่แป้งมากับหนูเปล่า
อย่าเหยียบอย่างนี้ไม่ได้ลงไปเลยแล้วค่อยไปเหยียบทีเดียว ลงไปเลย ลงไปเลย
ได้
อย่างเงี้ย
เอาอันเดียวเอา มีอีกพ่อบอกมีอีกลำนึง
มีลำนึงเรือลำ
มาเอาไม้ให้เขาเออ
อันนี้เอาไปดูแบบขึ้นมา
ตัวใหญ่3 ตัวก็พอมั้ง
ได้3 คนใช่ไหม
ได้3 คน
แซ็ค3-4 ตัวก็พอตัวใหญ่ ตัวเมียตัวเมียตัวใหญ่
น้ำแบบนี้
ว่ายน้ำเป็นได้ไหม
มา
เธอต้องให้แบนนั่งตรงนี้
โอเค
บ้านเขาอยู่แถวนั้นเปล่านู้นน่ะไม่เจอก็เรียกเขา
แน่
ซึ่งว่ายน้ำเป็นมันอ่ะ
กำลังใจเต็มฝั่งเลย
เฮ้ยเราไม่ต้องเอาโทรศัพท์วันนี้มาถ่ายคลิปดิ
มาแล้ว
เฮ้ยวินอยู่เขาเอา เรือโฟมด้วย รอก็ไปพร้อมกัน
พี่พึ่ง
ครับวันนี้เราจะได้กบกันหรือเปล่าครับหรือว่าจะได้ตกน้ำกันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับลำต่อไปกำลังจะลงโป๊ะครับ มาเร็วซันเดย์ไป
ปวดน่องแน่
เธอไปก่อนเลยมันช้าลำนั้นน่ะ มันถ้าไปตรงกลางมันก็จะไปตรงกลาง
สงสา ร
ดันขึ้นมันจะซ้ายดันแล้วลงจะซ้ายขวาแหละ ลองดู
ขอโทษค่ะ
ขยับอย่าขยับ
ไป
ครับเดี๋ยวโป๊ะนั้นจะตามมาทีหลังครับเราไปติดต่อขอซื้อกบก่อนครับเดี๋ยวจะไปไม่ถึงครับ
ไป
ไป
พี่ตู้ขยับไม่ได้
อุ้ย ใจเย็นๆ
พี่แป้งต้องขยับ ถอยใช่ใช่
ถอยหลังนิดนึง
นี่หนามเข้าพี่
น้ำเข้า
โอ้ยตูดมันจม
มึง
ระวังระวังโทรศัพท์เยอะพี่
เอาโทรศัพท์มานี่เอาโทรศัพท์มานี่
ระวัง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 แป๊บนึง
ไปแล้วจ้า นำหน้าไปแล้ว
นี่ไง
ตู้ค่อยๆผมไปเองพี่
เราไปกันได้ไหม
ค่อยๆพายก่อน เข้าเนี่ยโจดูดิ
เรือเป็ดยังไงก็ไม่ถึงครับถ้าพายอย่างนี้
เมื่อกี้ล่าสุดจะเข้าข้างทางไปแล้ว
ครับตอนนี้ก็ ถึงกระชัง กบเลยนะครับไม่รู้ว่าเจ้าของเขาอยู่หรือเปล่าครับปกติตอนเย็นๆเขาจะมาให้อาหารตลอดเลย
นี่นะคะ
แต่เคยถามเขาแล้วแหละว่าถ้าผมขอซื้อสักตัวสองตัวจะให้เปล่าก็ไม่รู้นะครับ เราน่าจะเป็นคนเดียวนะครับที่มาถึงก่อนนะครับเพราะว่าข้างหลังก็คงมาไม่ได้ครับเพราะว่า ก็คงจะเรือเป็ดก็คงหมุนอยู่งั้นแล้วให้ซันเดย์เป็นคนบังคับก็คงจะ
เอาพี่ซันเดย์เป็นคนบังคับอ่ะ
มาไม่ได้ครับ ท้ายข้างหลังนี่ ข้างหลังครับเพื่อนๆมาไม่ได้ครับแน่นอน
เราซื้อไม่ได้ก็นะ
นี่ครับไปดูกบนะ มาแล้วครับอุ้ย้เพื่อนๆครับกบเห็นไหม
โอ
เห็นกบกันหรือเปล่า
อัสจอรอหันกาลำยอ
อุ้ย ตัวเบลอเลย
อุ้ยดูตัวนู้นใหญ่มาก
เฮ้ยเขาน้อยกว่าเดิมเยอะอ่ะ
นี่นะคะมีทั้งสองฝั่งเลย
ต้องถามอีหุ่นก่อน อีหุ่น
นี่คือเจ้าของใช่ป่ะบ้านเจ้าของ
อีหุ่น
ไม่น่าจะได้ยิน
ก็ซื้อกบเลย ขอซื้อกบ2 ตัว ฮะ
ยังไม่ได้อะไรสักอย่าง
อะไรนะ
ยังไม่ตัก
เหรอ อ๋อขอแบ่งทั้ง2 ตัวไม่ได้เหรอยำกิน เหรอ เรียบร้อยคอนเทนต์พังครับเพื่อนๆ เขาบอกว่าตักแล้วมันไม่กินอาหาร เอา2 ตัวไม่ได้เหรอ
ขอสองตัวค่ะ ซื้อสองตัว
ซื้อ2 ตัว
มันเป็นเคสหรือว่ายังไง มันเป็นเคส
อ๋อเป็นเคส
โอ้อุตส่าห์ถ่ายคลิปมา จะไปลง YouTube มาให้ตัวละ100 2 ตัวตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้มา โชว์หน่อยโชว์หน่อยลง YouTube หน่อยเร็ว ไหนก็มากันเยอะเลย
สองตัว
2 ตัว2 ตัวเนี่ยเตรียมตังค์มาแล้วตัวเล็กก็ได้ เอาไปยำกิน
เล็กไก่ไม่เกี่ยว
จัดไปจัดให้หน่อย นะ จัดให้หน่อยครับเห็นไหมครับเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าตักแล้วจะไม่เป็ดกบจะไม่กินอาหารครับแต่วันนี้เราก็มาขอร้องครับน่าจะได้อยู่ครับเพื่อนๆ
ไม่ขายตังค์
แม่ค้าครับขอ2 ตัวครับ
เอ๊
ยอมแล้ว
ะ
โอเค เพื่อนครับเดี๋ยวรอครับเดี๋ยวขอจะตักให้เราดูครับถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย ขอให้2 ตัวเท่านั้นนะเพื่อน
อุ้ยมาถึงอยู่นะเรือเป็ดหน้าโหโคตรโหดเล
โอ้โหเพื่อน ตอนแรกว่านึกว่าจะไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆคอนเทนต์พังแล้วถ้าเขาไม่ให้ขายนะครับ
ย
ฮะ ไม่ใช่ถ้าคือว่าไปตักอ่ะมันจะไม่กินอาหารเขาบอกแต่นี้เขาขอร้องเขา2 ตัวนะเพื่อน เอ้า ดู
น้ำหนัก
เยอะไง
ฮะ49แบมเหรอ49
9
9
50อ่ะ
50อะอุ้ยหนักอะ
ใช่ โถให้คนสมองกวง บังคับหมุนนี่แหละ
<laughs> อุ้ยแต่ก็ถึงนะ
รอนี่เดี๋ยวเขาตักให้2 ตัว เห็นกบปะเนี่ย
หอบ
ใช่
ขอถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้างคะ
สบายมากเลยค่ะแค่นี้ทำอะไรไม่ได้หรอกไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึกอะไรเลย
ก็เมื่อกี้เห็นมาไม่ได้หมุนอยู่นั่นน่ะใครบังคับเรือมา
ตอนนี้ใครบังคับ
บังคับมือหนึ่ง
โอ้โหซันเดย์บังคับคงจะมาได้ล่ะ
อ๋อ มาถึงเลยพี่ฝ้ายมาบังคับถึง
รอไว้ก่อนอย่าให้แม่ค้าเขาตักให้2 ตัว
นี่ค่ะ เอาห้ามถ่ายไหมคะแม่ถ่าย
ห้ามถ่ายแม่ค้า แม่ค้าไม่อยากดัง
เดี๋ยวไม่ขายให้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับขอตัวใหญ่ๆเลยครับแม่ค้า
ไหนๆก็ขายให้แล้ว
ลงใหญ่ๆเลย
แหวกให้แม่ค้าเข้าหน่อย
เอาซุ้มไหนดีเอาซุ้มไหนดี เอากระชังไหนดี ครับเรากินกบกันสดๆนะเพื่อนๆครับ มันคือสัตว์ที่เป็นอาหารของเรานะเพื่อนๆอย่ามีดราม่าเด็ดขาดครับ โอ้ย เอาครับเพื่อนๆ เอาแล้ว
เอาแล้ว
ใครทำครับ
<laughs>
เฮ้ย ขอเพียง2ตัวเท่านั้นเพื่อนๆเราจะทำคอนเทนต์กันวันนี้ไหมคอนเทนต์เราเสียแน่นอน ครับเดี๋ยวผมตัดนะครับแล้วก็เข้าไปถ่ายใกล้ๆหน่อยครับเพื่อนๆแบบนึงครับเพิ่งไม่ต้องเดี๋ยวพี่จัดการเองเฉย
ใช่จะหา
เอาครับเพื่อนๆครับนี่ครับวิธีช้อนกบครับ ฮึบ ฮึบ โอ้โห เฮ้ย เป็นไงอ่ะ โอ้ย
มันโดดแน่เอาใส่เรือนี้เขาฝากเรือไหนก่อน
โอ้ยเพื่อน โอ้ตัวเขาใหญ่เลยดิเฮ้ยตัวเขาใหญ่เลยอะ อะไรเป็ดไป อุ้ยถ่ายไว้
ถ้าไปเรือนี้เอา
ตัว โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ตัวไหนจะเป็นผู้โชคดี
ได้ตัวไหนได้ลง YouTube แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับเพื่อน โอ้ยครับวิธีการช้อนครับ ครับดูวิธีการช้อนครับ ฮึบไม่ได้ครับเพื่อนอุ้ยฮึบฮึบมันรอดมันรอด โอ้ยลำบากเหมือนกันนะเพื่อนในการช้อนกบครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ดูครับดูครับต้องใช้สมาธิครับต้องใช้ความฝีมือครับฝีมือครับ
มับ
ฮึบ โอ้โหเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยหลุดโอ้ยเบลอเลย
ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยเบลอเลย
น้องเขา
เฮ้ย ครับเพื่อน โอ้ย เจอกันโมลุงเปีย โจตามมา เรือลุงเปียกครับเบาวิวครับอาจจะมีความได้ครับลำนั้น ครับดูกันนี่ครับดูกบดีกว่าครับดูกบ ดูกบครับ ดูกบดูกบ ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ย ของขาวตัวเลย
นี่ก็ได้มาแล้วนะคะสองตัว
ตัวพอครับวันนี้เรา ขอครับ เกรงใจแม่ค้าครับแม่ค้าเอ้ยแม่ค้ากบล้นกบล้น
นี้
ครับ ใส่ถุงครับ อุ้ย อุ้ย เลยเอายินหมูยินหมา
นี่เอาก็ไม่
เพิ่งเอาตังค์ให้ป้าเขา200ไม่ต้องทอน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้เป็นคอนเทนต์ไม่เอาไม่เอา ผมไม่เอาครับไม่เอาฟรีครับเดี๋ยวผมว่าเอา
ป้าใจดีมาก
ยินหมูยินหมาครับ นี่ครับการซื้อขายครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
มาดิเอามาดิเอามาดิ เอามาดิ
เธอดูดิ
นี่ นี่โป้นี่ไว้
โอ้โห
ไปขอบคุณมากครับไปรู้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคได้คอนเทนต์แล้ว
เมื่อเปลี่ยนคนบังคับก็จะแบบนี้นะคะ ก็จะห้าวๆหน่อยจอตูด
จะมีแบบจะมีที่ไหนบ้างนี่นะที่เราว่าการสัญจรเดินทางทางน้ำนะเพื่อนๆแล้วก็ มาเก็บผักบุ้งครับแล้วก็มาซื้อกบไปกินโอ้โห ไม่มีอีกแล้วครับ
นอน พี่โจเก็บผักบุ้งอยู่
อุ้ย เก็บผักบุ้งครับเราไปดูโจเก็บผักบุ้ง
ได้
เก็บผักบุ้งมาแก้มยำกบใช่ไหม
ใช่
โอ้ยขนาดพายเรือตู้กับแป้งยัง in love กันขนาดนั้นโอ้โห
<laughs>
โอ้โห
รออะไรอะเบน เบนรออะไรอะ
ครับนี่ครับ คือการเก็บผักบุ้งครับ เก็บไปเยอะๆนะ โอ้ยเพื่อนครับ SAX Family ครับ ที่สุดของ ครอบครัวครับที่สุดแล้วครับในประเทศไทยครับ
สู้ๆนะ
นี่คือสไตล์บ้านๆครับเพื่อนๆแตงโมโอ้โหยายบาเลย
เรือจะคว่ำไหมเนี่ย
สับวางสับวางนั่งสับวาง
เจอที่บ้านนะ
สู้ๆนะ
โอ้ยออกไปจากเรือดีกว่ามันกระแทก
เนี่ย
แม่ขาเกือบไม่ขายเกือบอดครับเพื่อนๆ
เกือบอดกิน
ดีนะ เราได้มา วันนี้เราจะไปกินครับยำกบครับเพื่อนๆ
ไหนกบไหนกบ
จัดไปให้แม่กับพ่อทำ
อันนี้คือท่า
พานี
จับกบ
บกบไว้
อันนั้นคืออะไร
ไอ้เบนขัดท้ายไม่เป็นเนาะ
ไม่ถึงบ้านเลย
ยังไม่ถึงเลย ใครคิดไว้ เข้าไปแล้ว
นี่นะคะ ไม่ถึงทาง
มันไม่เป็น
น้ำลึกป่ะโจน้ำลึกป่ะ ไปให้โจขึ้นตรงนี้ให้โจขึ้นตรงนี้
ทุกคนเตรียมหัวเราะกันเต็มที่
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นแล้วไอ้ฝั่งนี้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เหยียบผิดทางไปวิ่งทางนู้นใช่ไหม
เรือมันแกว่ง
เรือนี้ไม่ได้เลยเรืออันตรายเรือดำเนี่ย
เห็นหน้ามันกว้างคิดว่าจะ
เฮ้ยคอนเทนต์
ได้ผักบุ้งมาด้วย
ด้วย
นี่มากับเชฟนิดนะคะ
ดูดิ คนมองมา
ไหนดูพี่แป้ง เปียก
ตูดฉันเป็นยังไง
แม่เป็นไงบ้างกบ
ฮะ
กบเป็นไงบ้างครับ
นี่กำลังแกะอันนี้แกะอยู่
หรอแม่ทำอะไรอ่ะ
คั่วไอ้เครื่องมันแล้วก็เดี๋ยวตำ
เครื่องมัน นี่แม่จะทำเมนูอะไรครับ
หอมกระเทียมค่ะ ฮะ
จะทำเมนูอะไร
ยำกบค่ะ
นี่ทำอะไรเนี่ย
ฉีกกบค่ะ
ฉีกกบเราลอกหนังมันหรอ
นี่แหละนี่แหละ
ไม่ฉีกหนังมันได้ไงไม่ลอกหนังก็อร่อยนะ
นี่ไหนเอาลงก่อนไหมนะอาจารย์
อ๋อ
จะขาดก็ได้ค่ะจะขาด
อันนี้อะไรนะข้างในมันเนาะ
ใช่ข้างในอยู่นี่พี่ตู้นี่ข้างในอร่อย
มันมีในล้างตั้งแต่ผัก
ตรงนี้ นี่แม่เตรียมอะไรเนี่ย
เอาไว้เป็นกับแกล้ม
แก้ม
ถามว่าใครถามว่ากินไหมไม่กิน กินไม่เป็น กินผักไหม
หอมมากแม่
หอมมาเย็นโทรศัพท์เลยนะ
พี่ตู้หิวเหรอ
ใช่ กับแกล้มเร็วๆ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วไปดูก็มาดูหน้าตากันต่อ
เอาครับเพื่อนๆครับกบสองตัวดูที่ว่ายำขึ้นมาท่าจะใหญ่จานจะใหญ่ขนาดไหนรสชาติจะเป็นไงต้องลองตักมาอุ้ยมาแล้วโอ้โห
นี่เราพายเรือไปหามา
พายเรือไปซื้อมาไม่ได้หาเอาเพื่อนๆลองกันครับ
ชิมเนี่ย งับ
ต้องบอกฝีมือกุ๊กแม่ผม
เปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสชาติเยี่ยมมาก เอาลอง
จากผมจะบอกดิจากฝีมือแม่ผม
อยากกินกบ ก็ได้
มาเลยหนูมานี่ไปถ่ายนี่
เป็นไงบ้าง
ตู้นี่จากฝีมือกุ๊ก
โอ้ย
ได้แม่
มาใกล้ๆนี่ดิ
ไหมอ่ะ
ถ่ายรูปอยู่นี่
ถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่
โหดมาก
แม่กินยังครับ
รสชาติ
แล้วลอยแซกอยู่ว่ามันจะติว่าไงบ้างกำมังยังไม่ได้ล้างจะไปกดเทใส่กำมังมาผูใหม่
พอพูดนะ เนื้อมันเยอะอย่างนี้แหละโอเคแล้ว
เห็นนะ
แต่ผมรีสุดยอดวันนี้
เบงกอม
มาของกันมา
เอาขึ้น